สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาเจอกันเหมือนเดิมนะคู่หู นะก็คือ Get A นะเอาจำง่ายๆดีกว่า Get A นะครับทีนี้ตรงนี้เราจะพาชมอะไรนะเป็นครัวครับครัว ดูนะครับมาดูนิดนึง ตรงนี้เห็นไหมครับนี่อยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่นะจะเห็นว่าช่างเนี่ยเราทำดีมากนะครับเราโปรเทคเรากันไว้นะเนี่ยยังไม่ได้ปิดยังไม่จบนะ เพื่อให้ของลูกค้าออกมาสุดท้ายสวยอ่ะเดี๋ยว ให้ นะดีไซเนอร์แล้วก็ช่างด้วยนะ แนะนำนิดนึงว่าไอ้ครัวตรงเนี้ยคอนเซ็ปต์มันยังไงนะเอาทั้งว่าคอนเซ็ปต์ในการดีไซน์เนาะ
ครับ
และ การเลือกใช้วัสดุ
ครับผม
มา
อ่าตัว
แนะนำเลยวัสดุ
วัสดุตัวเนี้ยจะเป็นพลาสติก ก็คือมันจะเหมาะสำหรับงานครัว
พลาสติกนะ
จะแตกต่างกับห้องน้องก็คือห้องน้องจะเป็นงานเพาะโครงแล้วตัวนี้จะเปลี่ยนวัสดุ
พลาสวูดกับงานไม้โครงเนี่ยมันดีกว่ากันอย่างไร
ดีกันก็คือพลาสติกก็คือมันจะการเรื่องหนึ่ง เรื่องน้ำ
น้ำความชื้น
ความชื้นสองปลวก
ปลวกไม่กินไม่ได้นะ
สาม ครับผมสามความร้อน ทนไฟ ตัวนี้เขาจะมี
เห็นไหมครับถ้าท่านผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้นะจะเห็นเลยว่า ช่างเนี่ยได้พูดถึง การเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมนะเห็นไหมครับว่าครัวเนี่ย
ต้องครับผม
มันจะต้องร้อนนะมันจะต้องเจอน้ำเจอไฟเนาะดังนั้นเนี่ยช่างก็เลยเลือก
ครับผม ครับผม
ให้ลูกค้าว่าเป็นพลาสวูดนะพลาสวูดมันก็คือเหมือนเป็นเนื้อพลาสติกชนิดหนึ่งเนาะเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งแต่ไอ้พลาสวูดเนี่ย
ครับ
เป็นยี่ห้อนะครับที่มีหลายยี่ห้อแต่อันนี้เขาเป็นยี่ห้อที่ดังนะเป็นพลาสวูดเราหวังว่าจะได้สปอนเซอร์จากพลาสวูดนะเห็นไหมครับตรงนี้ยังไม่ได้ปิดผิวนะ ใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
เดี๋ยวเราปิดผิวเนี่ยมันจะสวยกริบเลยข้างบนเนี่ยเขาเรียก top เนี่ยอยากจะให้มัน เป็นอะไรล่ะเป็นหินอ่อน
ครับผม
ก็ได้เป็นอะไรอีก
ก็เป็นหินเทียมหินคอส
หินเทียม
แต่ว่าตัวนี้บ้านหลังนี้ลูกค้าเลือกมาเรียบร้อยแล้วก็คือเลือกเป็นหิน
หิน
หินอ่อน
ปิด top ข้างบนหินอ่อนเลยนะหินจริงๆเลยใช่ไหมโอ้แบบนี้ก็ราคาจะสูงนิดหนึ่งใช่ไหม
ถูกต้องครับผมใช่ ใช่ครับผม ราคาก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกลายหิน สองพื้นที่ของขนาด
ขนาดนี้นะ
ใช่ครับผม
โอเคนี่วัสดุนะผมสรุปอีกทีนะ ถ้าครัวเนี่ย ดีที่สุดก็คือเป็นไม้เป็นพลาสวูด
ครับผม
เนาะพลาสวูดก็คือย้ำอีกทีเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งนะที่มีคุณสมบัติคือทนร้อน
ครับผม
ไฟไหม้ไหม
ไฟไหม้ไหม ก็คือทนมีความทนทานกว่าวัสดุชิ้นอื่น
คืออาจจะไม่ติดไฟนะ
ครับผม
สองคือ ชื้นและน้ำนะสามที่เขากลัวกันที่สุดคือ อะไร
ปัญหาเรื่องปลวก
ปวก ปวกนะ ต่อให้เป็นโอ้โหยิ่งกว่าปวกก็กินไม่ได้นะโอเคมาดู คอนเซ็ปต์ในการดีไซน์นิดนึงครับ คอนเซ็ปต์ในการดีไซน์
ก็คือตัวเนี้ยลูกค้าจะเน้นเรื่องหน้าบาน ก็คืออยากได้แบบเป็นหน้าบานกระจก ให้ดูแบบพื้นที่แบบดูกว้างขึ้นมา ดังนั้นก็คือ วัสดุเนี่ยก็เหมือนกันหน้าบานที่เห็นนี่ก็คือเป็นพลาสติกหมดนะครับพวกนี้คือพลาสติกหมดเลย
เป็นกระจก
แล้วก็ ปิดทับด้วยกระจกอีกทีหนึ่งนะฮะ
อันนี้เดี๋ยวผมสรุปนิดนึงนะจะเห็นว่าเดี๋ยวเราไล่มาดูเรื่อยนะ ลูกค้าให้คอนเซ็ปต์ให้ไอเดียมานะคือย้ำแต่แรกแล้วใช่ไหมว่า1มีความหรูหรา2เน้นกระจกใช่ไหม เนี่ยแล้วก็เน้นแสงไฟนะเห็นไหมครับอันนี้ ช่างเนี่ยแล้วดีไซเนอร์เราเนี่ยออกแบบเนี่ยดูข้างล่างนะครับเห็นไหมครับ ได้หมดเลยตามคอนเซปต์ลูกค้าเลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ ทั้งหมดนี้เป็นพาสวูดนะแต่ว่าตรงนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะก็ปิด top นะก็จะสวยเป็นลายหินอ่อนเนาะ
ครับผมใช่
เห็นไหมครับได้ตามคอนเซปต์ลูกค้าเลยเห็นไหมครับกระจก นี่นะครับใช้ประโยชน์ได้นะแล้วก็หรูหราแล้วก็ทำให้มันดูกว้างใช่ไหม
ครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการออกแบบชุดครัวนะครับ เดี๋ยวเราจบเรื่องของชุดครัวแค่นี้ก่อนหรือมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไม่เห็นมีตรงนี้ด้วย
ตรงนี้จะเป็นโซน
เดี๋ยวเรา
ตู้เย็นครับผม
เปิดไฟนิดนึง มาดูนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของครัวนะ
ตัวนี้ก็คือ ลูกค้าจะเอาตู้เย็นมาวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้
เดี๋ยวเราเปิดไฟนิดนึงนะ เดี๋ยวตัดก่อนก็ได้ ไปตรงไหนนะ